เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกลต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่าพวกเราพร้อมพรั่ง นามถิ่นเราถิ่นไทยในแดนทองและมีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกันผูกพันรักเผ่าโบราณนำมาชาติไทยแห่งเกรียงไกรกล้าต่อกันมาทุกเวลาไม่หวั่น กันถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติ
จะส่งเสียงกันแค่นี้เหรอ ดังอีก อีก อีก นี่ซ้อมเสียง หลังจากซ้อมเสียงแล้วเดี๋ยวจะซ้อมเท้า เพราะแค่ซ้อมเสียง กำจัดรัฐบาลชั่วไม่ได้ ฉะนั้นต้องซ้อมเท้าไว้ด้วย พี่น้องประชาชนที่เคารพ วันนี้ ประเทศไทย ต้องถือว่าอยู่ในยามศึกสงคราม ในยามศึกสงคราม สามด้าน ที่สำคัญ ที่ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว หนึ่ง ด้านการเมือง อันหมายถึง รัฐบาล หมายถึงคณะรัฐมนตรี หมายถึง นิติบัญญัติสส สว นี่ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านการทูต ซึ่งการทูต ก็มาจากการเมือง ด้านที่สาม คือด้านการทหาร พี่น้องพิจารณาสามส่วนนี้ วันนี้เราเหลือเฉพาะด้านการทหารเท่านั้น ส่งเสียงให้พี่น้องทหารหน่อย ภาพการสู้รบที่เราเห็น ภาพการสู้รบที่ปรากฏจากสื่อมวลชน ภาพพี่น้องทหาร ที่ยอมสละชีวิต แต่เขาไม่ยอมเสียชาติ แต่การเมือง การทูต แม่บอกให้เราหยุดยิง นี่ขนาดทหารจะป้องกันประเทศ มึงยังไม่ให้ทำเลยไอ้สุนตีน นี่นรกมาเกิดชัดๆ ทหารแค่ป้องกันประเทศมึงยังไม่ให้ทำ หลังจากการเจรจาหยุดยิง พี่น้องประชาชนคนไทย อาจจะนึกว่า เรื่องที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องไทยกับกัมพูชาเท่านั้น ไม่ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้น ไปดูการเจรจาหยุดยิง วันนั้นใครเป็นคนนำเรื่องนี้ขึ้นมา ใครบีบบังคับให้เราหยุดยิง อเมริกาใช่ไหม โหมาหน่อย ไอชาตินรกนี่ก่อสงครามไปทั่ว มันเที่ยวก่อสงครามไปทั่วโลก สร้างความขัดแย้งไปทั่วโลก ไปบีบบังคับปล้นทรัพยากรเขาทั่วโลก ที่อิสราเอล ไอ้พวกยิวไซออนิสต์ฆ่ากาซาเป็นหมื่นคนมึงเงียบ ของไทยแค่ปกป้องดินแดน มึงบีบบังคับให้หยุดยิง นี่ตัวแสดงที่หนึ่งตัวการที่หนึ่งอเมริกา ตัวการที่สอง มาเลเซีย ที่ไอ้ทักษิณชินวัตรไอ้ส้นเตนนี่นั่งเป็นที่ปรึกษาอยู่ เห็นหรือยัง ว่าเราไม่ได้รบเฉพาะกัมพูชา วันนี้เราต้องรบทั้งมาเลเซีย ทั้งอเมริกา ประเทศไทยเสียค่าโง่ ไปตกลงทำบันทึกข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ไปตกลงทำสนธิสัญญาไมตรีการค้าและพาณิชย์ฉบับที่สอง ไอ้สนธิสัญญาไมตรีและการค้าพาณิชย์ฉบับที่สองไอ้เนี่ยละสำคัญ ไอ้เนี่ยละเป็นตัวเปิดให้มันบีบเราได้ ไอ้สนธิสัญญาไมตรีการค้าและพาณิชย์ฉบับที่สอง สาระสำคัญมันบอกว่า อนุญาตให้อเมริกา เอากำลังทหาร เอากองกำลัง เอาอาวุธ เข้ามาในประเทศไทยได้ ยอมไหม ยอมไหม แต่เขาเซ็นสนธิสัญญาไปแล้ว เขาเซ็นไปแล้ว เรื่องนี้ประชาชนไม่เคยรับรู้รับทราบ บันทึกข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ประชาชนออกไปถามว่ามึงทำไหม มึงบอกไม่ทำถึงที่สุดไอ้ไบเดนเอาออกมาโชว์ ที่ทำเนียบขาว สนธิสัญญาไมตรีการค้าและพาณิชย์ อเมริกาเอากำลังทหารเอาอาวุธ เข้ามาตั้งฐานทัพในเมืองไทยได้ มาปฏิบัติการในเมืองไทยได้ หนึ่ง เอามาเพื่อปกป้องสิทธิของอเมริกาที่อยู่ในประเทศไทย นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เอามาปกป้องคนอเมริกาที่อยู่ในไทย ข้อที่สาม เอามาปกป้องทรัพย์สินของอเมริกาที่อยู่ในไทย เห็นนะยัง จำเรื่องนี้ไว้ให้ดี จำเรื่องนี้ไว้ให้ดีปกป้องสิทธิ ปกป้องบุคคล ปกป้องทรัพย์สิน จำตรงนี้ไว้ ตัวละครที่เราเห็นการเจรจา เราเห็นไอ้ลูกทาสอย่างไอ้ภูมิธรรมไปเจรจา ไอ้ภูมิธรรมก็ลูกทาสไอ้ทักษิณ ขี้ข้าไอ้อุ้งอิงเหมือนกัน ไปเจรจา ฉะนั้น สามคนนี้ ทักษิณ อุ้งอิง ภูมิธรรม แต่แค่นี้ไม่หมด ทั้งหมดมันทำไม่ได้ ถ้าไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลร่วมมือกับมันทำ ฉะนั้นไม่ใช่เลวแค่นี้นักการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลแม่งก็เลวทุกพรรคเหมือนกัน ไม่ใช่แค่นั้น พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน แม่งก็เงียบกริบ ต้องเอาส้นตีนประชาชนเปิดปาก เรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นกระทันหัน พี่น้องย้อนกลับไป5 ปีย้อนหลัง พรรคอนาคตใหม่ นำเยาวชนคนรุ่นใหม่ ออกมาทำสองเรื่องสำคัญ และส่งผลมาถึงทุกวันนี้ เรื่องที่หนึ่ง ใส่ร้ายกัดเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่สอง เซาะก่อน ทหาร ห้ามซื้ออาวุธ ห้ามซื้ออาวุธห้ามซื้อเรือดำน้ำห้ามซื้อเครื่องบินรบเห็นนะยังว่ามันวางแผนมาโดยตลอด วันนี้อาวุธเราจึงไม่มีอาวุธสมัยใหม่เลย นี่ไงแผนการของมัน เสร็จแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง ไปสมรู้ร่วมคิดเอาไอ้ทักษิณกลับมา ไอ้นี่เป็นคนแรก เป็นคนแรกที่ขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ ไม่ได้ขอเหมือนคนปกติทั่วไป มันไปร่วมมือกับฝ่ายบริหาร เอาอำนาจฝ่ายบริหาร ไปทูลเกล้าถวาย ฉะนั้นไม่ได้ทำโดยปกติ เอาอำนาจฝ่ายบริหารไปบีบ พระมหากษัตริย์ไทย ประชาธิปไตยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ จะใช้อำนาจต้องใช้ผ่านสามฝ่าย ผ่านฝ่ายบริหารผ่านฝ่ายนิติบัญญัติผ่านฝ่ายตุลาการ จะใช้แบบที่เราใช้อย่างนี้ใช้ไม่ได้มีข้อจำกัด ฉะนั้นเมื่อฝ่ายบริหารขอไป จำเป็นต้องให้ แต่ไม่ได้ยอมเสียทั้งหมด เพราะวันที่ขอไป ขอ0 ปี เขาขอ0 ปี ไม่ต้องการติดเลย แต่คนที่สู้ เพื่อรักษากระบวนการยุติธรรม คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่คือคนสู้คนแรกพี่น้อง นี่คือคนที่ออกมารักษากระบวนการยุติธรรม ท่านจะส่งเสียงให้ถึงพระประมุขของเราดังแค่นี้เหรอ ดังแค่นี้เหรอ ดังแค่นี้เหรอพี่น้อง นี่สู้คนแรก นี่รักษากระบวนการยุติธรรมคนแรก เสียงแค่นี้เหรอ เอาแค่นี้เหรอ ดังแค่นี้เหรอ ดังอีกได้ไหม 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 ขอคำว่าทรงพระเจริญไปให้ถึงวังที่ท่านประทับอยู่
ทรงพระเจริ
ทรงพระเจริ
ญ
ญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจร
ทรงพระเจริ
ญ
ญ
ทรงพระเจร
ทริงพระเจริญ
ญ ให้พระประมุขของเราได้ยิน ว่าประชาชน ยังยืนเคียงข้างสถาบันกษัตริย์เสมอและตลอดไป ฉะนั้น เมื่อท่านสู้เพื่อชาติ ท่านสู้เพื่อความถูกต้อง ท่านสู้เพื่อรักษากระบวนการยุติธรรม แต่ไอ้จังไรมันบอกว่า มันถูกยัดคดี ไอ้จังไรนี่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ฉะนั้น สิ่งที่ทักษิณชินวัตร กลับมาเมืองไทย สิ่งแรกที่มันทำคือ ประกาศว่ากษัตริย์คือศัตรูของมัน ยอมไหม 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 นี่ก็ต้องดูว่าศาลฎีกาจะว่าไง วันที่9กันยาศาลฎีกาจะว่าไง จะรอให้ชิบหายถึงเมื่อไหร่ ส่งเสียงให้ศาลฎีกาหน่อย ให้กำลังใจหน่อย ให้กำลังใจหน่อย ประชาชนรออยู่วันที่9กันยา รัฐบาลชุดนี้ กับยุทธศาสตร์ในการแบ่งแยกประเทศไทย เขามองออกเขามองตลอด ว่าในการรบในการศึกสงคราม กัมพูชาไม่มีทางสู้กับไทยได้ นี่เขารู้ ว่าเดี๋ยวต้องมีการเจรจา แต่ถ้าจะเจรจา โดยไทยกับกัมพูชา ผมเชื่อว่า ทหารไทยไม่ยอม ตรงนี้ อเมริกาจึงต้องแทรกเข้ามา จึงต้องแทรกเข้ามาตรงนี้ แล้วเอามาตรการทางภาษีบีบ แต่ว่า ถึงจะบีบยังไง ถ้าไอ้จันไรอย่างทักษิณ อุ๊งอิ๊งภูมิธรรมไม่ยอมมันก็ทำไม่ได้ แต่ไอ้ส้นตีนเหล่านี้ทุกคนยอมอเมริกาหมด นี่คือปัญหาทางการเมืองของไทย ฉะนั้นพี่น้อง จึงเห็นว่า ทำไมเขาจึงไม่ตั้งรัฐมนตรีกลาโหม เพราะวันที่สี่ที่จะต้องเจรจา เป็นการเจรจาระดับ GBC ซึ่งต้องใช้ระดับรัฐมนตรีกลาโหมของสองประเทศ เข้าใจยัง เข้าใจไหม ว่าทำไมมันถึงไม่ตั้งรัฐมนตรีกลาโหม นี่ไง ฉะนั้นทหารของเรา ไม่ได้รบอย่างเดียว ต้องเก็บพยานหลักฐานด้วย เพราะการทูตเราเสียไปแล้ว นี่เท่ากับว่าเราเสียสองส่วนเหลือเฉพาะการทหาร ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของประชาชน ที่ต้องออกมาให้กำลังใจทหาร ผมอยากให้เสียงนี้ ได้ยินไปถึงพี่น้องทหารทุกคน ท่านทำถูกต้องแล้ว จงทำหน้าที่ของท่านต่อไป และผมเชื่อว่าประชาชนที่อยู่ตรงนี้ และที่รับชมทางบ้าน แม้ไม่ได้เป็นทหาร แต่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนพร้อมเป็นนักรบยืนเคียงข้างทหารใช่ไหม พร้อมไหม พร้อมไหม ถ้าต้องเป็นนักรบเคียงข้างทหารพร้อมไหม และจะไม่ได้รบแค่กัมพูชา กับอเมริกาเราก็ต้องรบกับมันเหมือนกัน เห็นหรือยังจำได้ไหม สิทธิของอเมริกา บุคคลอเมริกาทรัพย์สินของอเมริกา ไอ้ทักษิณวันที่มันพูดได้ครั้งแรกมันจึงบอกว่าให้แบ่งพลังงาน 50-50 ทุกอย่างวางเป็นขั้นเป็นตอนเป็นแผนการมีการสมคบคิด เหตุ พลังงานทั้งหมดนั้นเนี่ย เป็นของเชฟรอนไปแล้ว ซึ่งเชฟรอนก็เป็นบริษัทของอเมริกา ฉะนั้นจึงใช้โอกาสนี้ ในการสร้างสงครามขึ้นมา พี่น้องอาจจะไม่เชื่อผมอาจจะแคลงข้อมูล พี่น้องไปหาข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดีย นายโครดูกลาส อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหม ของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสงคราม เป็นผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการวิเคราะห์การสร้างสถานการณ์สงคราม เขาออกมาพูดว่า สถานการณ์ไทยกัมพูชา เป็นแค่เรื่องความขัดแย้งด้านเขตแดนเท่านั้น ไม่มีเหตุผล ที่อเมริกาจะแทรกแซง แต่เขาเห็นการทำงานของ CIA อย่างคึกคักที่เข้ามาในเมืองไทยและกัมพูชา นี่คือการสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้น เป้าหมาย พลังงานที่จะเอาแบบเร่งด่วน เมื่อไทยกับกัมพูชาแบ่งกันไม่ได้ ฉะนั้นกูยึดมันทั้งสองประเทศและกูเอาพลังงานทั้งหมดและย้ำไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พี่น้องต้องเข้าใจ ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังมันเป็นยังไง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แค่ฉากแรก เดี๋ยวฉากที่สองจะตามมา การรบครั้งต่อไปจะหนักขึ้นกว่าเดิม สถานการณ์สร้างความสับสน บอกมีจีนเข้ามามีรัสเซียเข้ามา แต่ไอ้กองกำลังที่ดูแลฮุนเซน 5,000 คนอยู่เนี่ย มันเป็นกองกำลังจากอะคาเดมี่ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจ้างก่อสงครามอารักขาบุคคลเป็นนักรบรับจ้าง เป็นบริษัทของใครครับ ของอเมริกา อาวุธที่พวกนั้นใช้ ก็อาวุธของอเมริกา ส่วนที่เป็นของจีนนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า กัมพูชากับจีนนั้นเนี่ย เขามีความสัมพันธ์กันมานาน แต่ในช่วงที่เกิดวิกฤต จีนหยุดซ้อมรบกับกัมพูชาทันที และบอกให้เจรจา จีนจะยืน รักษาความเป็นกลางและความเป็นธรรม แต่ข้อมูลข่าวสาร ปั่นกันชิบหายวายวอด ว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากจีน ให้อเมริกาดูดีดูหล่อดูเท่ กองกำลังต่างชาติทั้งหมดนั้นเนี่ย สังกัดอยู่กับบริษัทอะคาเดมี่ ซึ่งก็เป็นบริษัทของอเมริกา เข้าใจยัง เริ่มเห็นชัดแล้วยัง พี่น้องไปหาข้อมูลดู นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนี้ อเมริกา กำลังเปลี่ยนเอกอัครราชทูตคนใหม่ที่จะเข้ามาประจำเมืองไทย คนนั้นคือนายชอนเคโอนิว นายชอนเคโอนิวก็คือคนที่มาอำนวยการก่อสร้างสถานกงสุลที่เชียงใหม่ ที่มีข้อมูลว่าลึกไป15ชั้น นั่นคือฐานปฏิบัติการจารกรรมข้อมูล นั่นคือฐานปฏิบัติการไซเบอร์ เป็นสถานกงสุลที่เดียวของอเมริกาในโลกนี้ ที่ใช้งบประมาณก่อสร้าง 10,000 ล้าน และไอ้คนนี้ที่มาวางระบบปฏิบัติการทางไซเบอร์ กำลังจะมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ยอมไหมครับพี่น้อง ยอมไหมครับ ฉะนั้นในด้านของอเมริกา สิ่งแรกที่ต้องทำ ยกเลิกบันทึกข้อตกลงอินโดแปซิฟิกทันที ยกเลิกสนธิสัญญาไมตรีการค้าและพาณิชย์ทันที วันหนึ่งข้างหน้า ในระยะเวลาอันใกล้ พี่น้องพร้อมไปสถานทูตอเมริกาไหม พร้อมไหม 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 เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่เราจะปฏิเสธ ไม่ยอมรับไอ้ชอนเคโอนิวคนนี้ ประเทศเรามีสิทธิ์เต็มที่ เพราะถ้าให้มันเข้ามา มันก็มาก่อสงครามทันที เราต้องตัดไฟแต่ต้นลม นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ในทางการเมือง ถ้าพี่น้อง ศึกษารัฐธรรมนูญ เรามีวิธีการจัดการกับรัฐบาลระยำแบบนี้ โดยไม่ต้องรอศาล ไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกา ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ เพราะความเสียหายรอไม่ได้ ฉะนั้น ถ้าเรายังมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้1 อาทิตย์ออกมา2 อาทิตย์ออกมา เราหยุดยั้งรัฐบาลไม่ได้ ใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าเรามาอย่างนี้เราหยุดยั้งรัฐบาลไม่ได้ ฉะนั้น สิ่งที่เราเคยทำมาและประสบผลสำเร็จและหยุดรัฐบาลได้ เราต้องปิดล้อมทำเนียบ เอาไหม
เอา
เอาไหม เอาไหม ปิดล้อมทำเนียบเอาไหม เอาคืนนี้เลยไหม พร้อมเคลื่อนขบวนไหม พร้อมจริงหรือเปล่า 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 พร้อมเคลื่อนคืนนี้จริงหรือเปล่า เอาจริงยืน ยืน ยืนใครพร้อมยืน ยืน เอาหน่วยการประสานตำรวจเตรียมเคลียร์ทาง พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมหรือเปล่า นี่ซ้อมไว้นี่ซ้อมไว้ นี่ซ้อมไว้ นี่ซ้อมไว้ วันนี้ตากแดดมาทั้งวันแล้ว ให้รู้ว่าพร้อม ให้รู้ว่าพร้อม ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอพี่น้อง เราจะปิดทำเนียบห้ามรัฐบาลใช้อำนาจรัฐ
ปิดทำเนียบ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  ดังดังเอก
ว่าไง ปิดไหม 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 ดังๆปิดไหม ขอบคุณครับรอกำหนดนัดหมาย